รักและเคารพเสมอ เปิด หก คนดังยังเสมอต้นเสมอปลาย แม้ว่าจะเลิกกับผู้ชาย แต่ก็ยังไปมาหาสู่เป็นประจำครับ แถมบางคนยังอยู่บ้านเหมือนเดิม ไม่ได้ห่างหายไปไหนไกล จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คนที่ หก โอ๋ ภัคจิรา หลังจากโอออกมาประกาศลดสถานะกับพี่เฟียสมัทุกร จากสามีภรรยาเหลือแค่คำว่าพี่น้อง แต่ว่ามิตรภาพแบบฉบับครอบครัวญาติญาติฝั่งสามียังคงดีเหมือนเดิมครับ โดยไฮโซโมนภัสนันน้องสาวของเฟียสก็ยังได้โพสต์ภาพและก็สตอรี่ให้กำลังใจโอครับ พร้อมแคปชั่นว่า Always Family ขณะที่มดดำคชาภาเพื่อนสนิทเผยว่าโอและเฟียสยังอยู่บ้านเดียวกัน จบกันด้วยดี มองหน้ากันได้อย่างสบายใจครับ คนที่ ห้า แอฟ ทักษอร เลิกรากับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์มานานหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังยืนหนึ่งเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัวเตชะณรงค์ โดยเฉพาะคุณปู่ไพรวงศ์ที่มีการติดต่อกับอดีตลูกสะใภ้เป็นประจำครับ รักและเอ็นดูแอฟ ประหนึ่งลูกสาวคนหนึ่งของบ้าน เช่นเดียวกับแอฟครับที่วางตัวดี รู้จักกาลเทศะ เคารพ และให้เกียรติคุณปู่ อีกทั้งยังไม่เคยลืมวันสำคัญของคุณปู่เลยสักครั้ง หากมีโอกาสแอฟก็จะแวะเข้าไปเยี่ยมเยียนครับ คนที่สี่ นิวเคลียร์หรรษา แม้ว่าจะตัดสินใจปรับลด status ความสัมพันธ์กับดีเจเพชรจ้า จากสามีเหลือเพียงแค่ความเป็นพ่อของลูก แต่ว่าสำหรับอาม่าสุจินดาแล้วนั้น นิวเคลียร์ยังเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เคยรักและเคารพอาม่ายังไง ก็ยังเป็นแบบเก่าเสมอ อย่างตรุษจีนที่ผ่านมา นิวเคลียร์ก็ได้หิ้วส้มกระเช้าใหญ่ไปฝากอาม่า ด้านอาม่ายิ้มแป้นดีใจยกใหญ่ครับ ถึงกับลุกขึ้นมาเดินโชว์อดีตลูกสะใภ้เลยทีเดียวครับ คนที่สาม วุ้นเส้นวิริฒิพา เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงนะครับ ที่แม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีกัลยาณมิตรดีๆ มอบให้กันเสมอ โดยในวันที่คุณแม่สมรัก แม่ของอดีตสามีชาคริตแย้มนามจากโลกนี้ไปอย่างสงบนะครับ วุ้นเส้นก็ได้ไปร่วมแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง พร้อมทั้งสวมกอดส่งกำลังใจให้กับชาคริตและแอนพันธิรา ภรรยาคนปัจจุบัน ทำเอาหลายคนเห็นแล้วอดประทับใจไม่ได้จริงๆครับ คนที่สอง ทับทิมมัลลิกา อดีตภรรยาของปลื้มสุรบถ ปิดฉากชีวิตรักแบบฉบับสามีภรรยาไปได้พักใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่ามิตรไมตรีดีๆ ที่อดีตลูกสะใภ้คนนี้ มีต่อครอบครัวหลีกภัย ไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลาครับ สังเกตได้จากความสม่ำเสมอของทับทิม ที่มีสัมมาคารวะในทุกเทศกาลปีใหม่ จะต้องมีกระเช้าของติดไม้ติดมือ เข้ามากราบสวัสดีคุณชวนหลีกภัย คุณพ่อของอดีตสามี และก็ยังเรียกท่านว่าพ่อเหมือนเดิมด้วยแหละครับ คนที่หนึ่ง โบชญาดา เลิกเป็นคนรัก แต่ไม่ได้เลิกเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของฟลุ๊กเกริกพล อดีตสามีครับ ที่เห็นแล้วต้องบอกเลยนะครับว่ามิตรภาพสวยงามจริงๆ เพราะว่าทั้งสองยังทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องอาชิ ลูกชายได้เป็นอย่างดีครับ ขณะเดียวกันก็อยู่ในชีวิตของกันและกันไม่ได้หายไปไหน เหมือนเป็น partner มีลูกชายเป็นเป้าหมายความสำเร็จที่สำคัญทั้งสองไม่ได้ไปมาหาสู่แค่ครอบครัวอีกฝ่ายนะครับ แต่ว่ายังสนิทสนมกับคนรักของกันและกันด้วยครับ